มาเด้อจ้า มาเฮ็ดส้มหมูนำกัน นุชสิเฮ็ดใส่กระปุกเด้อจ้า ง่ายดี เพราะว่าบ่ได้ซื้อถุงมา เลยลองเฮ็ดใส่กระปุกเบิ่ง ส่วนผสมที่นุชใส่เด้อจ้า ก็มีหมูบด 500 กรัม กระเทียม 100 กรัม ผงชูรส 1ช้อนชา น้ำตาลทราย 1ช้อนชา และก็เกลือ 1ช้อนโต๊ะพูนๆจ้ะ เสร็จแล้วจ้า หมูส้มกระปุกเด้อจ้า เฮ็ดง่ายๆตามส่วนผสมที่เฮามีเนาะจ้าเนาะ มีอิหยังก็ใส่อันนั้นเนาะจ้า